ตา
ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งไก่ย่าง
ตาแม่เป็น ผู้ชมเขายังไม่ได้เข้าเลย
<laughs> ผักชะอม แคแดง ไข่ต้ม ข้าวเหนียวอุ่นใหม่ค่ะฮ้อนๆค่ะ แบตก็เบิด โอ้ย พี่น้องจ๋า
อืม
แบตเบิด กินกับบักหลา กินกับพ่อบ้านเด้อค่ะ อ่า
วันนี้เราเป็น
มาเด้ อ
วันนี้เราจะมาเป็นผู้ดีอีสาน
มื้อนี้สิกินข้าวอีสานบ้านๆค่ะทุกค
อืมเดี๋ยว
น มันคือมืด
มันบ่มืดดอก แจ้งยังปางมื้อนั้นดอก
บ่อัน แบตมันอันนี้หรือเปล่า พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
มันแสงเต็มอยู่ยังมืดอยู่
อืม มาจ้า ตำบักหุ่งแซ่บๆบักหลามา
อันนี้กำลังปั้นซูชิอยู่
ปั้นซูชิอีกแล้ว
เราเป็นผู้ดีอีสาน
เนี่ย อืม ตำส้ม แซ่บบ่พ่อ
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้กินข้าวเร็วค่ะ บ่ถูกหวย
หน้าแรกนะครับหน้าเนื้อไก่ฉีก
<laughs> อาหารญี่ปุ่น บักหลากินอาหารญี่ปุ่นค่ะทุกคน มาเด้อมาเด้อ ทำยังไง
สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับ
ท่านครึ่งท่านครึ่ง
อืม <laughs>
พ่อเอาน้ำตรงนั้นให้หน่อยครับ
ชะอมหื้น
จะอม
สวัสดีผู้ชมห้าท่านครับ
อืม บักละทักทายเพื่อนๆ
ต่อไป
อืม
เป็น
ขยับมาใกล้ๆแม่ก็ได้
แมว เขาจะได้ไม่เห็นตอนหนูรังสรรค์เมนู ไปครับ อุ้ย
อืม
สวัสดีผู้ชมสิบท่านครับ
<laughs>
อันนี้เรามาทำซูชินะครับอันนี้ ซูชิหน้าส้มตำนะครับ
ดอกแค่แดง
อันนี้ซูชิหน้าส้มตำนะครับ
<laughs> ร้านยังเปิดอยู่ค่ะ หิวข้าว
พ่อ ขอแฟนหน่อย สวัสดีผู้ชมสิบเจ็ดท่านครับ
อืม สวัสดีดีๆลูก สวัสดี ผู้ชมนะคะ อืม กินข้าวนำกันจ้ะ ช่องหญิงคนเดิม
สวัสดีผู้ชมยี่สิบเจ็ดท่านครับ
โอ้
แซ่บหลาย
วันนี้เรากำลังสั่งเมนูนะครับ
อืม มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวแม่ย่าฝากมาให้ค่ะ
ดอกแคแดง
หวานหวานเนาะพ่อเนาะ
หวานติดขมหน่อย
อันนี้
ดอกแคแดงแซ่บ
หน้าเนื้อไก่ไข่ครับ
<laughs>
สวัสดี อีกหนึ่งท่านนะครับ
บักละกินข้าวนำมื้อนี้
จะให้หนูขยับไปไหม
มาวะ
สวัสดีผู้ชมสามสิบสามท่านครับ
อืม เนาะอืมมาแล้วกันน่ะ อืมของทำนะ เออ กล่องมันน้อย
ถ้าเป็น iPhone มันจะเห็นชัดเลย
อยู่บ้านไม่มี iPhone ลูก มีแต่ไอยัง
ไอแคก
I love you
<laughs>
ไอแคกๆกับยาก็มี
มีแต่ไอแคกแคกกับ I love you ว่าซั่น ไอโฟนบ่มี <laughs>
หน้าเนื้อแม่ประนอม ให้ชิม
อืมไม่เอา
ชิมไหมพ่อ
อืม มันมันไม่เข้าระบบ
ของอร่อยไม่ชิม
<laughs>
อร่อย
หน้าสลัดเนี่ย
แย่งกันกินมันแสบค่ะทุกคน
ซื้อไก่ห้าสิบบาท ตอนนี้เหลืออยู่สามสิบบาท
แซ่บ
เหลือไข่มดแดงกับผู้แย่จักย่างไปไส
เออว่าสิถามอยู่
ผู้แย่ย่างไปไสบุ
ไปจะเป็นหน้าเนื้อไข่แม็กกี้นะครับ
อืม
ก็เคย
อืมแซ่บบ่แซ่บบ่บักหล่าแซ่บหลายบ่
หวาน
สอนเพิ่นเว้าอีสานค่ะไปหาย่าสิได้เว้าเป็นไปหาย่าสิได้เว้านำย่า
ถึงข้อยจะเว้าบ่ได้แต่ข้อยก็จะพยายามเว้าเด้อ
อืมเว้าเบิ่งมาลูกว่าจั่งใดก็เว้าจั่งใดก็เว้าให้แม่ฟังเบิ่ง
เว้าแล้วก็ต้องเว้าว่ารู้
สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งหมื่นแปดพันท่าน
<laughs> บักหล่าว่าถึงข้อยสิเว้าบ่ได้ก็จั่งใดก็
เด้อ กินข้าวเหนียว
แต่ก็จะพยายามเว้าเด้อ
ก็จะพยายามเว้าเด้อ
คำแม่คำแม่โอ้โถมันบ่คือเลยอืม
ดอกแคหวานอีหลีเดะอืม <laughs> อาหารเย็นข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนมันแซ่บเนาะลูกเนาะ
เป็นตาแซ่บแม่นบ่
แม่นล่ะเนาะ
สีมาสอบไง
สวัสดีผู้ชมสามจุดห้าท่านครับ
อืมผู้ชมก็สิอยากกินนำเรา
ข้างหลังก็ทีวีครับ
กินข้าวเบิ่ง
เขาเรียกว่าขี้คร้านเด้อบัด
<laughs> กินข้าวแล้วสิได้ปิดร้านค่ะพักผ่อนมื้ออื่นเริ่มต้นใหม่ค่ะค่ำแล้ว
กินข้าวแลงหวยก็บ่ถูก
หวยก็บ่ถูกลูกว่าหวยบ่ถูกปิดร้านนอน
แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาลุ้นใหม่
<laughs> โอ้แซ่บว่ะอีแม่เลาได้กินนำคือสิแซ่บเนาะ
อืม
ทุกคนกินข้าวยัง สวัสดีผู้ชม สี่สิบ ท่านครับ
ครับผมแซ่บแซ่บที่สุดตำบักหุ่งตำยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะพ่อ
อืม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆอืม
อันนี้อุ่นอุ่นมาเลยบ่
มันหมดแล้ว <laughs> แย่งกันกิน
เหนียวละเอียดนิ่มๆสั่งได้เด้อ
สำหรับ ผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
อ่าบักละว่า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องหญิงคนเดิมหญิงคนเดิมแหน่เด้อครับ
เดี๋ยวจะบ่มีตังค์ลุ้นหวยเด้อ
ข้าวเหนียวนิ่มเด้อข้าวเหนียวขายข้าวเด้อลูกขายข้าวเด้อ
ข้าวเหนียว
อากาศร้อนๆกินของร้อนๆ
ข้าวเหนียวร้อยเอ็ด ข้าวเหนียวร้อยเอ็ดเหนียวหนึบแซ่บ
เหนียวหนึบไปทั่วจักรวาล
อืมข้าวเหนียวร้อยเอ็ด
อิ่มแล้วเด้อบัด
<laughs>
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอืมอืม
ไก่เจ้านะครับคือแซ่บมาก
แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
เวอร์ ซื้อส้มตำไก่ย่างมาแบ่งพี่น้องเด้อ
อ่ะโอ้
สวัสดีครับ
เอาไว้นั่นแหละมันเปียกไก่ย่างแซ่บ
สวัสดีผู้ชม สี่สิบสอง ท่านครับ
ครับผม
กำลังแซ่บเกือบเกือบว่าไม่ได้
อืม
โอ้
อิ่มแซ่บข้าวเหนียวบ่บักละฮะ
ครับใครที่เข้ามาดูตอนนี้ก็จะเห็นบักหลาเว้าอีสานเด้อ
อ่าเก่งแท้ลูกแม่บักลาเว้าอีสานเด้
ข้อยคือเก่งอยู่แล้ว
อืม หลาน หลานยายายาแอบ่
โอ้ยคือเผ็ดแต่บัด
หลานยาแอเว้าอีสานเด้อ อืม
โอ้จะห้าสิบคนแล้วแม่
อืมเก่งมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บักหลาน้อยกินข้าวกับแม่เด้อ
เป็นไงพ่อเริ่มอิ่มแล้วเหรอ
อืม
อิ่มแล้วไม่ไหวแล้วจุกแล้ว
พ่ออิ่ม อีพ่อกิน นมไปนำเด้ กินน้ำเต้าหู้ไปนำ
กินไม่ไหวดอกอิ่ม
อืม
อืม
แซ่บ
สวัสดีผู้ชมสี่หมื่นท่าน
ตำ
ทีวีข้างหลังคือเป็นตาม่วนแท้
อืมม่วนแล้วเนาะ
รายการดวลเพลงชิงทุน
อืม <laughs> กินอิ่มเนาะ
อิ่มแล้วบ่มีแรงพูดเด้อพี่น้อง
บอกหลังๆว่าบักหละ
โอ้ย
เอิ้นคน
ข้อยย่างคน
ย้าน <laughs> เขาเอิ้นว่าย้าน
โอ้ย ก็ข้อยเว้าบ่เป็น
<laughs>
เฮ้ยสวัสดีครับ
อืม บักหลาเว้าลาวบ่บ่บ่เป็นค่ะเพิ่งหัดเว้ามื้อนี้ แต่ก็เก่งเดะ บักหลาหัดเว้า
ข้อย ข้อยเก่งอยู่แล้ว เพราะว่าข้อยเป็นเจ้าของภาษานี่
อืม
ข้อย ข้อยไม่ได้พูดหลายปี ข้อยก็เลยลืม
อืม <laughs> เมื่อวานเพิ่นเว้าอิหยังเกาะว่าอิหยังเกาะ
อะไร
อีแม่บอกหยังเกาะ
หยัง
แม่บอกว่าอีอีพ่อคือรู้ใจ
อ๋อ
ว่าอีแม่อยากกินอันนี้หนูเว้าอิหยังเกาะ
ก็เป็นคู่ชีวิตกันมานานแล้วมันต้องรู้ใจกันบ้าง
<laughs>
โอ้ยบอกว่าตัดเด็กบ่ได้ตัดเด็กน้อย
อืม
ชีวิตคอนเทนต์ครับ โอ้มีลูกค้าเข้า
อิ่มเหรอ
ตัดคนไหนครับ ผมไม่ได้ตัดเด็กเลยครับผม มันไม่มีเก้าอี้
ตรงที่แนะนำไหมพี่
ถ้า ถ้าไปตรงนี้ พี่พี่เลี้ยวขวาสุดเลย สุดเลยครับ สุดแล้วก็ขวาอีกเลย
ถึงตลาดเลย
ใช่เลย ตรงอย่างเดียวเลยนะพี่ ตรงสุดทางรถไฟแล้วก็ขวาอีกทีนึง
ทางรถไฟ
ติดติดมันจะติดกับทีเจอ่ะ
มองอันนั่นน่ะพ่อ ตรงน้ำพุอ่ะ
ครับผมครับผมครับ
ก็นั่นแหละก็พ่อบอกอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ลูก
อีแม่นี่ บอกหูเรื่อง
อ่าปิดคลิปลงปิดคลิปก่อน
คลิป คลิป
น้องเจอมาค่ะ
ไปเธอสวัสดีผู้ชมหน่อย
สำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามอ่ะปิดคลิปแล้ว
สวัสดีผู้ชมสามล้านท่าน
แล้วปิดคลิปตรงไหน
ไม่ใช่ให้หนูบอก <laughs> แม่อิ่มแล้วโอ้คนดูเจ็ดสิบสองแล้วลูก
โอ้
อืมน้องเธอมา
คลิปนี้ก็ต้อง
น้องเธอกินข้าวยังคะ
ลาไปก่อนนะครับ
ไปเที่ยวไหนมา
กินข้าวยังคะ
ยัง ยังจะบอก
ลูกคุณครูข้างบ้านมาเล่นด้วย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตปิด
<laughs>
ขอยีราฟไม่ได้
คลิปเด้อ
อ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นใจเย็น
เอา
อ่ะนี่ปิดตรงนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
กดตกลง